โอเคนะไม่ต่อ
ครับ การใช้งานครับ
การใช้งานตัวนี้นะ เป็นกุญแจรีโมทหรือว่าเขาเรียกกุญแจคีย์นะครับ ตัวนี้ ซึ่งการใช้งานง่ายมาก ก็คือมันจะมีปุ่มสองปุ่มนี้นะครับ ก็คือปุ่มเปิดปิดกับ รีโมทเนี่ย
ครับ
มันจะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ตัวนี้
ครับ
อันที่สองจะเป็นปุ่มเรียกรถหรือว่าปุ่มกันขโมยเนาะ
ครับ
ส่วนการใช้งานนะครับ เราสังเกตที่ไฟตรงรีโมทนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้หนึ่งครั้ง จะมีไฟสีเขียวเนาะ
ครับ
พอมีไฟสีเขียวปุ๊บทีนี้เรามากดเชื่อมต่อที่ตัวรถก็คือปุ่ม start จะมีรูปไฟกุญแจขึ้นมา พอมีรูปกุญแจขึ้นมาเนี่ย ให้เราหมุนตำแหน่ง ตรงที่เป็นลูกบิดนะครับ ไปที่ตำแหน่งตัว I เลย หนึ่ง สองนะครับ ตัวนี้จะมีไฟหน้าปัดติด แล้วก็ไฟหน้าติด อ่า ทีนี้เราทำการก็คือเอา stand ขึ้น
ครับ
stand ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็กำเบรกกดปุ่ม start อีกหนึ่งครั้ง นะครับ อ่า อันนี้คือการใช้งานของในการเราสตาร์ทรถนะครับ
ครับผม
อ่า ตำแหน่งที่สองก็คือเป็นตำแหน่งที่เราต้องการที่จะเปิดเบาะรถนะครับ ก็คือ เลื่อนจากตำแหน่งตัว I นะครับ เป็น seat ตรงนี้ครับ อ่า เลื่อนมาล็อกที่สองนะครับ แล้วก็กดตำแหน่งนี้ นะครับ
ครับ
นี่ก็คือเป็นการเปิดเบาะนะครับ ซึ่งเบาะเปิดง่ายมากนะครับ อ่า นะครับ เวลาล็อกเบาะเราก็ใช้แรงกดตรงนี้นะครับ ตรงปลาย แค่นี้เอง เบาะก็ล็อกแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนตำแหน่งที่สามก็คือ การล็อก คอรถนะครับ อ่า นะครับ ถ้ามีไฟสัญญาณดับเมื่อไหร่ให้เราเชื่อมต่อใหม่ทุกครั้งนะครับ นะครับ ก็เลื่อนมาตรงตำแหน่งที่เป็นรูปกุญแจล็อกนะครับ ตัวนี้ ก็คือให้เราหมุนคอรถ สี่สิบห้า องศาเนี่ย หมุนไปที่ตำแหน่งล็อกคอรถนะครับ นี่เป็นการล็อกคอ พอเราหมุนตำแหน่งนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่กุญแจล็อกรถนะครับ กุญแจตัวกุญแจรีโมทก็ทีนะฮะ มาที่ตำแหน่งที่ อ่า อ่า สัญญาณการขโมยกดหนึ่งครั้งนะครับ จะมีเสียงตอบรับหนึ่งครั้ง
ครับ
นะครับ ถ้ามีใครมาขยับเราหรือเลื่อนรถนะครับ จะมีเสียงดัง มันจะร้องเตือนนะครับ จนกว่ามันจะอยู่นิ่งๆแล้วมันจะดับเอง นะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าของเราจะสามารถตัดสัญญาณการขโมยได้ก็คือกดปุ่มหนึ่งครั้ง แต่ที่สำคัญรีโมทต้องอยู่ใกล้รถนะ
ครับ
อ่า ตัวนี้นะ ถ้าอยู่ไม่ใกล้มันก็จะล็อกไปเรื่อยๆเห็นไหมอย่างนี้ อ่า แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของเรา ตัดสัญญาณได้เลยนะครับ
เสียงดังใช้ได้เลย
เสียงดังใช้ได้
<chuckles>
<laughs> โอเค ทีนี้ในส่วนของของเช็คระยะก็ตามที่บอกนะพันกิโลแรก รถใหม่ก็เข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ
ตัวนี้ อ่า อ่ะส่วนสุดท้ายที่เป็นกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรถนะก็คือกุญแจฉุกเฉินเขาเรียกว่า emergency key นะครับกรณีเวลาบางทีเราลืมเราปิดรีโมทอะไรอย่างเงี้ยครับปิดรีโมทก็คือกดค้างไว้อย่างนี้จะมีไฟสีแดงก็คือการปิดรีโมท
ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้บางทีเราอาจจะเผลอลืมไว้ใต้เบาะรถบางทีล็อกเบาะถึงพอมันจะเชื่อมต่อมันเชื่อมต่อไม่ได้
ครับ
ถ้ากรณีไฟตรงนี้เป็นสีแดง ทีนี้
ต้องให้เขียวตลอด
ทีนี้การที่เราจะเปิดเบาะเราต้องใช้กุญแจตัวนี้เป็นเป็นอ่า emergency key หรือกุญแจฉุกเฉินเขาเรียกนะครับ
ครับ
ต้องงัดฝาตรงนี้ออกนะครับฝาด้านข้างอ่านะครับ แล้วก็เสียบกุญแจนี้เข้าไปนะครับอ่าแล้วก็ปลดลงมานะครับอ่าเบาะก็จะเด้งออก
ครับ
ปลดลงมายังไงก็ให้กลับลงตำแหน่งเดิมเหมือนกันนะครับอ่าคือกุญแจตรงเนี้ยสมมติว่าเราลงมาแล้วเนี่ยให้เราหมุนกลับตำแหน่งเดิมนะครับ
อ๋อ ครับ
ไม่งั้นมันจะล็อกเบาะไม่ได้
อืม ต้องหมุนกลับ
ใช่นะครับ ก็ในส่วนของรหัสกุญแจเนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะครับ
ครับ
นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก กรณีรีโมทเราสูญหายเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งรีโมทตัวใหม่แล้วก็มาคีย์รหัสตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ที่สำคัญที่สุดห้ามหาย
ครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ